ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบปอที่เก่าครับทางช่องคนไกลบ้านออนเดอะเวย์ครับ ตอนนี้ลอกขามดำ หนองคายครับ พอดีผมมาก่อน พอรถเอลพัดเนาะอันนี้มันเป็นเอลพัดเป็นรถยางบักตอยครับ ผมอยากรู้ว่าการเรียนมันเรียนแบบไหนแล้วผมเห็นมันเผาทำไมมันสิมีเผาแบบ เผาเพื่อหยัง เพราะว่าหลายคนผมแหละครับผมก็สงสัยเนาะอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหนครับมันใส่แบบไหนเรียนยากบ่ครับ ป้าครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ว่า
ป้าขออนุญาตเด้อป้า อันนี้เขาใส่นี่มันเป็นเหนียวมากเลยบ่ครับ
มันก็ ถ้าเราไม่ต้มเหนียวอยู่
ที่ว่า
<coughs> ที่ใส่มาที่แรกไม่เหนียว
ไม่ใส่มาที่แรกไม่เหนียว
ไม่เหนียว
แล้ววิ่งมา
วิ่งมา โดนฝนโดนอะไรอุณหภูมิความร้อนมันลด มันก็เลยเหนียว
อ๋อแล้วมันเหนียวเนี่ยเราต้องทำยังไง เวลาเราลง
ต้อง อุ่นให้อุณหภูมิได้ก่อน
อ๋อ
นี่
เนี่ยตอนนี้ป๋าอุ่นไว้แล้วแม่นบ่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตั้งแต่ตัวนี้ โอ้นี่มันร้อนแล้ว
ร้อนร้อน
แล้วเราก่อนเราอุ่นตลอดทางไหมหรือก่อนจะลงเฉยๆ
ไม่ ก่อนจะเข้าด่านเข้าอะไรก่อนจะลงเลย
อ๋อก่อนจะลงไม่ได้อุ่นมาตามทางเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ อันนี้มันเลือกมานี่
ลึกถึงข้างหน้าเลย
เราจุดแล้วเราดันเข้าเลยบ่
รอมันดูดเข้าดูดเข้าเรายัดไปลึก้
โอ
ไอ้ตอนนี้อุณหภูมิก็
อ๋อเรามีรู้ดูว่าเราต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
ใช่
โอ้ตัวนี้น่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วเราใส่ไฟหลายบ่
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ใช่
แต่ว่าเราจุดไว้จุดแค่นี้มันดูดเข้าเองมัน
ใช่ ดูดเข้าเอง
แล้วมันมีเชื้อไฟบ่ที่เราจุดเนี่ย
มัน เราต้อง ใช้เชื้อไฟข้างนอก
โอ้เสื้อไฟแบบว่าที่มาให้มันติดไม้เนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเอาอย่างหล่อมันครับ
แล้วก็ เอาก็มีน้ำมันแล้วก็มีเศษผ้านิดๆหน่อยๆแล้วก็เอา
น้ำมันบ่ อ๋อ
ฉีดน้ำมันแล้วก็เอาไฟเช็คจุดแค่นั้น
อ๋อแล้วเราคือเราไม่อันนั้นเราต้องดูอุณหภูมิเนี่ย
ใช่ใช่
เท่าไหร่มันลงได้ครับ
ก็130ขึ้น
130ขึ้นตัวนี้มันได้แล้วเนาะ
ตอนนี้125แล้ว
125
ใช่
โอ้อีกสักหน่อยแล้วมันมีการลงนี่มันมีติดบ่ครับ
ใช่ มันก็
มันมีติดข้างติดอะไรบ่
มีมันเป็นแบบเป็นยางเนาะเวลาใกล้จะหมดแล้วมันก็เริ่มแห้งเริ่มแห้งมันก็ติด
ครับ แล้วเราทำไงบ้างนี่
แต่ว่า มันก็ให้มันติดอยู่งั้นแหละแต่น้ำหนักเราไม่ขาดก็ใช้ได้
อ๋อแต่ว่ามันมีขาดแน่นอน
มีส่วนมาก ก็ขาดนิดหน่อย4 โล5 โล แล้วก็ส่วนมากมีจะเกินบางทีก็เกิน10-20
อ๋อ
โล
อ๋อแต่พูดง่ายๆว่ามันติดแน่นอน
ติดแน่นอน
ยังไงก็ติดแน่นอน
ใช่
อ๋อถ้าเผื่อว่ามันไม่ได้เราต้องมาเผาอีก
ไม่เราลงทีเดียวคือความร้อนมันได้แล้วมันก็
อ๋อ
ไปหมดเลยก็มันติดก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันเป็นยาง
แล้วเราปิดไว้บ่นี่ฟ้ามันปิดไว้บ่หรือปล่อยไว้อย่างงี้
เวลาเราแลนเราก็ปิด หลีให้ลมมันเข้าได้หน่อยหนึ่ง
อ๋อแล้วเราไม่ปิดหมดเราค้ำไว้แค่นี้
ใช่ใช่ เนี่ยประมาณนี้
อ๋อ
เนี่ยประมาณนี้
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ล็อกไว้ได้อ๋อ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ถึงว่าผมมองมามันควันบุมบุมแล้วมันขับยากเหมือนรถน้ำมันบ่ มันโยกบ่เอาพูดง่ายๆเวลาเราเบรก
โยกโยกเวลา เรา เติมมาใหม่ๆมันก็เหมือนรถน้ำมันเลยเพราะว่าเคยขับรถน้ำมันมาอยู่
กระแทก อ๋อ
มันก็แทกยึกยักยึกยักยึกยักนี่แหละ
เข้าโค้งเข้าอะไรมันจะไปเลย
ใช่ใช่
อ๋อเวลาเราเบรกแรงๆเลยกระแทกเรา
ใช่ แต่ว่ามันมีที่กั้นนะเป็นล็อกเป็นล็อก
เอามันมีห้องคือกันบ่นี่
มีห้องมีห้อง
อ๋อนั่น
แต่ว่ามันมีห้องแต่ว่ามันไม่เป็นห้องเหมือนไอ้รถน้ำมัน
อ๋อ
อันนี้มันมีห้องแต่ว่ามันมีรูลอดใต้ห้องไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
มีรูลอดอยู่ลอดเหมือนกันหมด
แล้ว อันนี้ไม้เราอย่างนี้เราหาซื้อไว้บ่หรือเราเก็บข้างทาง หรือเขามีมาพร้อมเลย
ซื้อ ซื้อเราหาซื้อเอง
อ๋อเราหาซื้อเอง
ใช่
โอ้สุดยอดเนาะแต่ละอย่างนะแล้วเราอุณหภูมิเราจับตัวนี้เลยอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
ตัวข้างๆเราไม่ต้องไปจับมันเนาะ
นี่ ถ้าเราจะลงได้ บางทีเกมันไม่นี่แล้วเราก็แตะดูร้อนนิดนึงกัน
เกะ โอ้เอาเนี่ยตัวนี้
ใช่
โอ้ร้อนเลยเนาะ
ร้อน
แต่ถึงหน้าเลยบ่มันดูดมาถึงหน้าเลยบ่ครับเนี่ย
ใช่ ข้างหน้าเลย
คุณนะ โอ้เห็นดีๆตัวนี้
ถึงหน้าถึงหน้า
แล้วมันมีกี่ห้องครับแบบเนี้ย
อันนี้มันมีอยู่ ห้าห้อง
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 โอ้นี่เลยไม่แบบนี้บ่ครับเก็บขึ้นไปจังทีเลย
แม่น
เราซื้อไว้เลย
ซื้อไว้
โอ
ซื้อว่าถามหาซื้อ
้
ชาวบ้านชาวซ่องคนก็ขายให้
แล้วเวลาเราลงนี่เราปล่อยลงเลยบ่ครับหรือมันมีเครื่องปั่นเครื่องอะไรอยู่
เราใช้รถปั่นใช้ ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ต่อไปหาตัวนั้น
ตัวนี้อ๋อตัวนี้มันเป็นตัวปั่นเนาะ
ใช่ ใช่ตัวดูด
ตัวดูด
ใช่
โอ
และตัวนี้ตัว้ส่งเนี่ย
ตัวนี้ตัวส่
ใช่มันจะ
งเข้า
ส่งเข้าแทงเข้าถัง
มันเป็นตัวดูด
นู่นน่ะเป็น power ปั่น
power
ใช่
ตัวนี้เข้านู่น
ใช่ใช่
อันนี้ส่งเข้าถังเขา
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ๋อ ใช้เวลาคันหนึ่งนี่ลงนานไหมครับ
ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเอา
ใช่
ก็บ่นานไปใดตัวเนี้ย
ก็บ่นาน
แล้วเวลาเราอันนั้นมันเปื้อนเราอย่างนี้มันร้อนบ่ ก็ร้อนเนาะ
ร้อนร้อนเราก็ไปที่มันทรงสะอาดนะเราก็ใช้น้ำมันฉีดนะ
อ๋อเราก็ต้องมีถุงมือมีอะไร safety อะไร
ใช่มีถุงมือ safety ใส่
ตัวนี้มันต้องใช้ท่อสีครับอยู่เนาะ
ใช่ใช่ท่อ
เป็นวัตถุอันตรายเนาะครับเนาะ
วัตถุอันตราย ชนิดที่9
ชนิดที่เก้า
ใช่ ต้องท่อสี
แต่ก่อนเคยขับรถน้ำมันครับอันเนี้ย มาขับอันนี้ครับรถน้ำมันอันไหนขับยากกว่ากันครับ
มันก็เราขับจนชินแล้วมันก็เหมือนกันเลยมันก็
เหมือนกันแต่ว่าน้ำมันจะลงง่ายกว่านี้
ใช่ ลงน้ำมันลงง่ายกว่าน้ำมันก็ไม่ต้องปั่นไง แล้วก็เปิด แต่ละช่องละช่องลงเลยปื๊ด
อ๋อตัวนี้มันต้องปั่นมันปั่นเอาบ่
ใช่
มันเป็นระบบ
ตัวนี้ มันต้องระบบปั่นดูดออกมา
ดูดออกมาเนี่ย
ใช่ อย่างน้ำมันนี่มันจะมี ตัวช่องของมันเป็นแถวอย่างนี้แล้วก็ สวมเข้าไปตัวนี้
อ๋อ
เอาเข้าลงหลุมแล้วก็
มันเป็นลมหรือเป็นอะไรครับ
นะ
มันเป็นลมหรืออะไรท่อนี่นะ
ท่อนี้มันก็ เหมือนไอ้ปั๊มน้ำเราอะ
อ๋อ
ปั๊มน้ำ
มันดูดปั๊มน้ำอ๋อ
มันก็ปั๊มน้ำเราดูดน้ำขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกัน
อ๋อ
ก็ดูดแล้วก็เปิดวาล์วตัวนู้นมันก็ดูดต่อกันเนี่ยดูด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 เข้าไปก็ออก้ใช่
โอ มันเป็นปั๊มน้ำอ๋อแล้วมันมีวาล์วบ่ครับมันมีวาล์วบ่
ใช่ มันมีวาล์วตัวนี้นี่
วาล์ว
นี่ตัวนี้ วาล์ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าระบบลมมันล็อกมัน
อ๋ออ๋อเนี่ยวาล์วแค่
ใช่ใช่วาล์วเปิดใช่
ยกขึ้นอย่างเงี้ย อ๋อแล้วเรารู้หมดไม่หมดยังไงครับ
สายมัน ถ้ามันหมด มันก็เสียงรถมันจะเบาไงสายมันจะแกว่ง
อ๋อ
สายเวลา
มันดินคือกัน
ใช่เวลาสายเราส่งเนี่ย
อ่า
มันจะแกว่งวูบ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 
คล้ายๆกับปูนเนาะ
แมน
อ๋อ
สายมันจะแกว่ง
เราไม่ได้เคาะได้อะไรเลย
ไม่ได้เพราะเราพายคือให้มันหมดอย่างเดียว
เอาพายเขาว่าพายแบบไหน
พายมันมีไม้พายอยู่
อ่า
เบา
เราไปตีขึ้นอย่างนี้เลยพาย
ใช่ใช่พายมัน พายก็พายไม่นานแล้วพายแค่เดียวก็หมดแล้ว เพราะว่าเวลาเราไปลงในตูดมันจะ
อ๋อ อ๋อแล้วมันสถานที่ลงมันจะเอาตูดขึ้น
อยู่อย่างนี้ ใช่ใช่เพราะว่าวาล์ว
เออวางตรงนี้อ๋อแล้วถ้าเราจอดเสมออย่างนี้นี่ลงยากคือกัน
ใช่จะไหลลง ลงยากลงยาก
อ๋อแล้วเราลงแล้วปุ๊บเราได้โยกเลยอะไรบ่
ใช่ ไม่โยก
เอาพายเอา
เพราะว่าเรา พอมันใกล้จะหมดแล้วก็ขึ้นไปพายตีช่วยสักหน่อยหนึ่งก็ไหลมาหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ นักบ่อันที่ว่าไม้พายเนี่ย ที่ว่ามาพาย
บ่ บ่นักบ่นักทำมาแบบเบาๆใช่
บ่ โอ้เปรียบเบาๆ คืออันนี้มันได้แล้วเนาะคือมันเหลวแล้ว
ใช่ใช่ มันเร็วเนี่ยคือ มันจะร่อนอุณหภูมิได้มันก็ น่องน้ำมันหน่อยหนึ่ง
อื
มันก็ลงเล้งลงเล้งมัน
มเออลงเรียงลงเรียงเป็นน้ำคือกัน
ใช่ ใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าอุณหภูมิไม่ได้นี่แน่นอน
อุณหภูมิไม่ได้ก็โอ้นานหน่อย
<laughs> หนัก
<laughs> นักครับ
<laughs> โอ้ อันนี้จะลงแล้วป่ะครับนี่กี่ชั่วโมงได้ลงนี่เราจุดไว้อย่างเงี้ย
ก็ไปฝั่งนู้นก็ประมาณ ฝั่งนู้นประมาณบ่าย 3อะ
เราเก็บไว้อย่างงี้ถ้าสมมติว่าได้103อย่างงี้ปุ๊บนี่ถ้าไฟมันดับนี่มันกี่ชั่วโมงมันค่อยจะอุณหภูมิมันจะลงอีกเนี่ย หรือมันดูดไว้เลย
มันไม่ลงแล้วเพราะว่าถ้าเราลงวันนี้มันก็มีจะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆใช่
อุณหภูมินี่ขึ้นไปเรื่อยถ้าได้130ที่ว่าน่ะตอนนี้125ถ้า130นี่
ใช่ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะ
ขึ้นไปเลยไม่ต้องไปสนใจเลยไฟเลย
ใช่
ไม่ได้ติดอีกแล้ว อ๋อ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลง
ใช่เพราะอุณหภูมิมันไม่ต่ำกว่า100ไง แต่อุณหภูมิถ้าเลย100ขึ้นนี่มันจะขึ้นของมันเอง
อ๋อ มันเป็นเครื่องดูดอยู่เนาะมันตัวนี้มันก็มีเสื้อไฟอยู่โมเมนต์สิครับ
ใช่ มันเหมือนไอ้ ซกเผาเมนอะนะมันดูดเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ ตัวเขาทำระบบนี่นะ
ใช่ใช่
อันนี้ลมเราไม่ได้เป่าแต่มันดูดเองเลยบ่
ไม่ได้ใช่ดูดเองปืดปืดปืด
โอ้ดูลักษณะไฟมันดูดเข้าไปนู่นเลยเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่มีลมปะทะลมอะไรเลยโอ้เขาทำระบบมาแบบว่าให้มันดูดเข้าไปเนาะ
ไม่ไม่มี ใช่ดีมากดีมาก
แต่ว่าไอ้ตัวท่อนี้มันยาวสุด
ยาวถึงหน้าเลย
ยาวถึงหน้าเลยแต่ว่าไฟเราดังแค่นี้
ใช่ ใช่
ดังแค่นี้
มันจะดูดความร้อนเข้าไปเอง
มันมีท่อระบายอยู่ข้างหน้าเนี่ยเนาะผมเห็นเนี่ยควันมันขึ้นอยู่โอ้มันโอ้เขาทำแบบให้มันขึ้นอย่างนี้เลยเนาะโอ้
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับลูกพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกสิได้ประมาณนี้ครับใครความสงสัยเพราะว่าผมก็สงสัยมาโดนแล้วฟืนนี่ก็ไม่ได้ใส่หลายปานใดดอกเนาะ
ครับครับเอาโอเคครับ บอกเอามันใส่ร้านไหน
นี่
เอา
ครับ
ถ้า มีความร้อนแห้งแล้วเราก็เลิกใส่แล้ว
เลิกใส่แล้วไม่ต้องสนใจแล้วอันนี้นะ
แม่ แม่นเลยเอาไว้เพื่อ
โอ้
งานหนาซื้อ
ได้ลงอยู่เนาะวันนี้เนาะ
ได้ลมได้ลม
ใส่มาจากไหนครับตัวนี้นะ
อันนี้ ใส่มาจาก ทาง แหลมฉบัง
อ๋อใส่มาจากแหลมฉบังแอดพัดเป็นยางบักตอยเนาะ
ใช่ใช่
เป็นยางบักตอยลงตามแผ่นยางบักตอยครับ อันนี้เลยครับ
ปกติมันจะมีหลายคัน
ตัวนี้ละถังอะไรครับช่วงนี้นะพวกนี้นะ
ตอนนี้ใส่ฟืนสำรองไว้ฟืนเต็มถัง
อ๋ อดูได้บ่ครับ อู้มันหนักเนาะโอ้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังมันเป็นฟืนเนาะ
ฟืน
แต่ว่าใส่ท่อสีท่อยังอยู่แต่ว่าการ ขับคือสิบ่ได้ไปลงเวลาคือรถน้ำมันเนาะ
ฮะ
ลงเวลาคือรถน้ำมันบ่ ไอ้ที่ว่าไปปั๊มตามป้อมตาม
อ๋อ ไม่ได้ลงวิ่งกายอย่างเดียว
วิ่งสบาย
ใช่วิ่งรถน้ำมันต้องจอดลงเวลาเนี่ย
ขับคนเดียว
อันนี้ไม่ได้จอด
แล้วขับคนเดียว
แต่ว่าเวลา อันนี้มันมีเวลาพัก4 ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมง
อ๋อคือมาตรฐานตัวนี้
ใช่
อันรถอันขนส่งมันต้องแบบนี้ตัวนี้มันขนส่งมันไม่ใช่น้ำมัน
ใช่ ใช่
มันบ่เป็นกฎของกัน ของเอลพาสเนาะ
มันไม่ใช่
ของผมพวกผมก็คือกัน
ใช่ใช่
4 ชั่วโมงอะไรก็พักคือกัน แต่ว่านอกนั้นก็แล้วแต่
ไม่มี วิ่งไกลอย่างเดียวไม่ลงเวลาเหมือนรถน้ำมัน
อยากจอดอยากหยังก็
ใช่
ให้มันปลอดภัยก็จอดได้
ค่อย ค่อยค่อยไปจอดตอน แต่ว่ามันมีจุดจอดเราจะไปจอดมั่วไม่ได้
อ๋อ
อย่างจุดจอด ต้องจอดอยู่ที่มันมี หนังสือจุดจอดหรือว่ามันเป็นแอปอยู่จุดจอดอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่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 พวกผมก็มีคือกันเขาจะมีให้เป็นจุดเป็นจุดคือกันคือว่าเราต้องไปถึงนี่จุดจอดอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ใช่ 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 จอดมั่วไม่ได้
แต่ว่าถ้าจอดเยี่ยวจอดอะไรข้างทางแป๊บเดียวได้อยู่
ได้ได้ได้อยู่5 นาที
5 นาที10 นาทีไม่ต้องไปเอากลวยตั้งหรอกเนาะ
จอดเยี่ยวจอดขี้ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับลูกพี่ครับขอบคุณมากครับกสิได้ประมาณนี้ครับอันนี้เลยโอ๊ตอันนี้ท่อไปส่งมาเนาะ
อ้าว เนี่ยน่ะ
หายขอสงสัยแล้วครับ ตัวนี้เป็นเกย์ยังไงครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวฮิต
ฮะ
ตัวนี้
อ๋อ
เพื่อตัวนี้มันมียางติดยางอย่างแน่มัน
ตัวนี้มันเป็นปั๊ม
เวลาเราปั่นปั๊บเนี่ย ถ้ามันเหนียวตัวนั้นมันสิขาดนะตัวปั่นนะ เราต้องฮิตไปก่อนเวลาก่อนถึงหน้างานเราวิ่งฮิตไปเลย
ยิงเกียร์ฝากปั่นคือกันท่อระบายออกตรงนี้
ใช่
อ๋อก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับครับขอบคุณมากครับลูกพี่ขอบคุณมากอีกครั้งครับ
ครับ ครับครับครับ
<laughs> คลิปนี้ก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับรถเอลฟัสครับ ต่างแตกต่างกับรถ คล้ายๆกับรถน้ำมันเป็นว่าก็คนละอย่างกับรถปูนเนาะแต่ว่ากระดูดออกคือกันครับ ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ